ตีลันฟันแทงเรื่องนี้ไอ้เคยแล้วปะตูหลังนี่เอก็โดนแล้วกำดุนเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อนบอกไปแล้วไงเออมมาก่อนไม่ต้องขี้โม้หรอกไอ้พวกกระจอกเพราะกูทำมาก่อนบอกไปไอ้เคยแล้วกูไม่สนใจว่าใครแซะไอจีกูคอมที่ดีต้อง I have CPU เรื่องเครื่องดื่มต้องยกให้ G-BEAT ดื่มแล้วอร่อยเหาะเหมือนกูนะมีปีกแต่กูคิดไม่ซื่อชอบบิดไปจิบลีทำอย่างนี้ได้ไงบอกคนตั้งดิบดีแต่จะบิดต่อบิดไปยัน10 ปีเรื่องนี้ไอ้รู้มือไม่ต้องย้ำอีกทีฉายากูอายุน้อยร้อยเชิงอยากจะเซิงทั่วทั้งที่ห่ำน้อยเกินนึกคืนใจกูว่าไม่น่าจบเอชอบตอกสดกับหมูยอ56ไม่ต้องหาทีเด็ดเพราะซีเข็ดอยู่ที่คางไม่มีใครเหมือนจะเด็กน้อยเลยพี่ยามคางอย่าล้างเห็นแล้วกูจี้ตามแต่มันเป็นเสน่ห์กูมึงอย่าบูลลี่กันลองหันซ้ายแล้วก็เหมือนดาราแล้วก็ลองหันขวามันเคนดิกลามามองตรงๆหล่อคมมันบาทาหัวโลสว่างใสมันกูเปิดกาชาแลบต่อไปแล้วก็คิดคำกรตัวตึงไม่ครับผู้พิชิตมังกรแต่กูไม่ตีจะขุดดินหาแร่มังกรกูไปแน่มึงรอไปเลยพันตอนหาคนเล่นเก่งให้ไปตามช่องอื่นหาคนเล่นโง่ให้มาตามดูพี่โง่ทุกเกมพวกมึงไม่ต้องสืบแถมยังดูดวงแม่นกับอาจารย์จูดี้โดนเน็ตก็ได้เปส่วนเอก็ได้ยอดอย่ามาแซวคอสเพย์เพราะว่าเอน่ะไม่ชอบช่องกูหยาบโลนช่องกูน่ะโซฟันถ้าพูดถึงลุงเอสตรีมเมอร์ no one ว่ะเรื่องฟันแทงนี่เอก็เคยแล้วปะตูหลังนี่เอก็โดนแล้วกำดุนเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อนบอกไปแล้วไงเออมมาก่อนไม่ต้องขี้โม้หรอกไอ้พวกกระจอกเพราะกูทำมาก่อนบอกไปเอเคยแล้วตีลันฟันแทงเรื่องนี้เอเคยแล้วปะตูหลังนี่เอก็โดนแล้วกำดุนเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อน
ทำไมเกม Minecraft กูเปิดไม่ได้เลยวะ น้องมันเมื่อกี้มันไปเองเลยครับน้องมันไปเองหมดเลยครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการลงไลฟ์อัตโนมัตินะครับ บัญชีเดิมครับ
เอาทำไมเสียงก็ไม่มีอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องมันมีปัญหานะครับแป๊บนึง โทษทีนะครับ
ทดสอบระบบ Alert
ทำไมเกมเปิดไม่ได้อ่ะ เกมไม่กูเล่นแล้วเหรอ
ลุงไม่มีแฟนเพราะวาสนาน้อย ไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตาไปนะครับ สมองลุงน้อยกว่านั้นเยอะ
ไม่ทำไมเปิดเกมไม่ได้วะกูงงแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามันเกิดจากอะไรวะน้องเปิดเกมไม่ได้แล้ววะ เขาไม่กูเล่นเหรอ
กลับมาไหมวะไอตัวฟรี ทดสอบระบบขี้ดื้อน้ำ ไม่ลงทุนขี้ไว้ไรเลย สุดยอดเลยครับลุงเอจบมังกรได้ปีกมีบินโชว์คนดูด้วยสุดยอดจริงๆ
เนี่ยน้องเกมลุงเอเปิดไม่ได้จริงๆนะครับ
ทำไมแบบนี้ขึ้นใหม่ได้แต่เวลาจะเล่นโอมิถึงลงแล้วขึ้นใหม่ไม่ได้อะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากดูย้อนหลัง ได้เซฟไหมลุง
เนี่ยน้องกูลุงเอเปิดเกมไม่ได้จริงนะเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ
ลุงพี่ปริมบอกว่าที่เปิดไม่ได้เพราะเกมมันมีระบบสแกนสมองครับ
แล้วกูยังไงเนี่ย กู เดี๋ยวแป๊บนึงนะลุงเอดูก่อนนะมันเป็นอะไรไม่รู้น้อง มันค้างอ่ะ ก็ไม่ได้เปิดทิ้งไว้นะ ดูใน manager มันก็ไม่ได้เปิดเกมทิ้งไว้ทำไมเข้าไม่ได้ครับ โอ้รีคอมอีกแล้วน้องรีคอม
ปลาวาฬมันกินพื้นที่คอมครับมันกินเยอะเกินจนเล่นไม่ได้
นี่แหละไม่น่าถามหาสาระในไลฟ์กูเลยกูก็รู้ตัวอยู่
วันนี้ช่องโมเมนต์ลุงเอคลิปน่าจะนาทีน้อยเพราะไม่ค่อยมีช่วงฮาฮาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้เท้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หนุก I have CPU
อวดรูปวอลเปเปอร์ไม่ใช่อวดวอลเปเปอร์ครับ ทำไมเกมมันไม่เข้าวะน้อง พิมพ์ไหมครับ มันไปที่ซื้อน้องไหมครับ
ไม่สนับสนุนเกมเถื่อนครับ
น้องกูไม่ได้เล่นเกมเถื่อนนี่เฮีย
ทั้งสองทีมเก่งมากเลยทีมหมูสับมีหัวหน้าคอยแบกทีมแต่หมูยอก็หัวหน้านะแต่เป็นภาระ
เปิดไม่ได้จริงน้อง
มาเล่นต่อคำกันมาเล่นต่อคำกันแม่ประณีขายหอม
ครับ
แม่ประนอมขาย
คลิกขวา ก็ไม่มา
นอนรับยอดเลยค่ะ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 
ปวดหวานจริงขอบคุณ100ด้วยครับ
คำถามเงินล้าน1คูณ1บวก1หาร1ลบ1บวก1ได้เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกขอ1แปะโง่อย่าอวดฉลาดคุย
เมื่อกี้มันอันนี้ไปเลยน้องมันปุ๊บมันตัดออกเองหมดเลยทั้งไลฟ์ทั้งอะไรอะครับ เดี๋ยวลุงเอไปจัดการก่อนนะน้องมันต้องรีคอมเดี๋ยวลองรีคอมดูนะครับ
น้าเอครับน้าเอครับรูปวอลเปเปอร์ปลาวาฬนี่คือจะอวดว่าน้าถ่ายเองใช่ไหมครับ
ครับ ไม่เดี๋ยวลุงเอลงไปรีคอมดูก่อนนะน้องรีคอมรอบนึงนะครับ มันต้องตัดไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวลองรีคอมดูนะครับ